สวัสดีครับนี่อยู่ผม Hengjear Gaming ครับนี่ก็อยู่กันในเกม Roblox เนี่ยชื่อว่า Pet Simulator X นั่นเองนะผมก็สำหรับวันนี้ครับ Pet Simulator X ได้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองครับวันนี้ผมก็จะมาสรุปนั่นเองนะครับว่าอัปเดตนี้มีอะไรเข้ามาบ้างนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่หน้าเว็บไซต์ของ Big Game แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งอัปเดตนี้นะครับมีชื่อว่า Trading Update นั่นเอง สำหรับอย่างแรกครับชื่ออัปเดตว่าก็บอกว่า Trading นะครับนี่เลยนะครับ New Trading Plaza ใหม่นะครับ เพิ่มมีการปรับปรุงใหม่นะครับ นี่เลยนะครับ เป็นการปรับปรุงแบบเหมือนเป็นการปรับปรุงครั้งใหญ่เลยนะครับ มีบูธทั้งหมดนะครับ 40 บูธนะครับ ซึ่งก็คือบูธตรงนี้เนาะมี 40 บูธนะที่อยู่ตรงนี้เลย แล้วก็เป็นหน้าจอการประมูลนะครับ โดยที่การประมูลเนี่ยนะครับ จะสามารถใช้ได้กับฮิวและไททานิกเท่านั้นนะครับ สามารถใช้ได้กับ2สัตว์เลี้ยง 2 อย่างนี้เท่านั้นนะครับ การประมูลสัตว์เลี้ยงเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาค่อยมาอธิบายกันแล้วกันนะครับ อันนี้จะเป็น Pro Trading Plaza นะครับ โดย Trading Plaza เนี่ยจะมีอยู่ 3 รูปแบบนะครับในเกมนี้นะครับ ก็คือ normal server normal server นะครับ รูปร่างหน้าตาก็อันนี้เลยนะครับมีบูธให้นะครับ แล้วก็แบบคนมาเทรดอะไรกันประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อันที่2ครับเป็น Pro Server นะครับ ก็คือคนที่จะใช้ Pro Server ได้นะครับต้องมีสัตว์ยักษ์ 10 ตัวขึ้นไปนะครับ แล้วก็ Voice Server นี่ก็คือเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ใช้ Voice Chat ได้นั่นเอง นี่เป็น skin บูธใหม่นะครับ มีทั้งหมด 6 บูธนั่นเองนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นบูธเสีย Robux ทั้งนั้นเลยนะครับ นี่เป็น Diamond Party นะครับ เป็น Party Diamond นะครับที่ต้องจ่าย 4,500 Robux นะครับในการเริ่มปาร์ตี้ ซึ่งปาร์ตี้นี้ก็จะมี Diamond นะครับหล่นลงมาจากฟ้านั่นเอง แล้วก็มี Diamond Hoverboard นะครับ โดย Diamond Hoverboard เนี่ยนะครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งวิธีการได้นะครับก็คือต้องมีเพชรนะครับ10 trillion Diamond นั่นเองครับถึงจะได้ Hoverboard นี้มานั่นเองถือว่ายากเอาเรื่องเลยนะครับนี่เป็น Diamond Pack L10 นะครับก็คือ Diamond นี้ไอ้แพ็คนี้นะครับจะมีทั้งราคา 4,500 Robux นะครับ โดยถ้าทุกคนเติมอันนี้ไปนะครับทุกคนจะได้ 50 billion Diamond นะครับ แล้วก็ Diamond Cat นะครับ มีโอกาสได้ Diamond Cat 99% นะครับ แล้วก็โอกาสได้ Huge Diamond Cat นะครับ 1% นะครับ ก็คือแพ็คนี้ก็จะได้ทั้ง Diamond แล้วก็ได้ทั้งสัตว์เลี้ยงเลยเอง แล้วก็ได้ทำการเพิ่มจำนวน player นะครับใน Trading Plaza นะครับจาก 30 คนให้กลายเป็น 50 คนนั่นเอง ก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตนะครับ ซึ่งถ้าทุกคนมาตรง Trading Plaza ครับทุกคนก็จะเจอกับ หน้าจอทั้ง 3 อันครับ อันนี้จะเป็นที่ที่ทุกคนสามารถเข้าได้ครับ อันนี้ก็คือต้องมีสัตว์ยักษ์10 ตัวขึ้นไปครับ ส่วนอันนี้คนที่จะเข้าได้ก็คือต้องมี voice chat นั่นเอง ซึ่งหน้าตาของ Pro Server เนี่ยผมจะเข้าให้ดูแล้วกันนะก็นี่นะครับจะเป็นหน้าตาของ Pro Server นะครับ ซึ่งหน้าตาของ Pro Server เมื่อวานเนี่ยมันจะเป็นเหมือนโลกปกตินะครับที่เราสามารถฟาร์มได้นะครับ แล้วก็เทรดกันได้แล้วซึ่งเมื่อวานก็วุ่นวายเอาเรื่องเลยครับ ผมก็ไม่ได้แคปภาพไว้เนาะ ก็จะมี ก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้จะเป็นเซิร์ฟเวอร์สำหรับคนที่มีสัตว์ยักษ์เยอะๆนะครับสำหรับหลักๆก็น่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์เอาไว้ trade พวกสัตว์ตัวแพงๆนะครับประมาณนั้นเนาะซึ่งรูปร่างหน้าตาก็จะเหมือนกับเซิร์ฟเวอร์ปกติเลยนะแค่ต่างกันแค่คนที่เข้ามานะครับจะเป็นคนที่มีสัตว์โหดๆนะครับแล้วก็มันจะมีตรงนี้นะครับเป็นหน้าจอการประมูลนะครับ สำหรับวิธีการใช้นะครับถ้าทุกคนต้องการเอา สัตว์เข้าไปประมูลนะครับให้ทุกคนกดตรงนี้นะครับ นี่แล้วก็ทำการเลือกสัตว์ที่เราจะประมูลไปนะครับเมื่อเราเลือกแล้วนะครับมันจะมี หน้าจอขึ้นมาให้กำหนดราคาประมาณนี้นะครับซึ่งใช้ได้เฉพาะสัตว์ยักษ์และสัตว์ไททานิกเท่านั้นนะครับมันจะเรียงกันต่อคิวไปอย่างนี้ครับจะมีสัตว์เลี้ยงคือมันก็จะต่อคิวไปเรื่อยๆนะครับซึ่งถ้าทุกคนต้องการจะประมูลนะครับให้ทุกคนกดตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการพิมพ์จำนวนลงไปนะครับจำนวนเพชรลงไปนะครับพิมพ์ลงไปนะครับ อยากจะ bid เท่าไหร่ก็พิมพ์ลงไปเลยนะครับ ไม่แน่ใจนะว่ามันมีบังคับไหมนะครับให้ bid เท่าไหร่เนาะซึ่งสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวนะครับจะมีระยะเวลาในการประมูลนะครับ60 วินาทีหรือว่า1นาทีนั่นเองสำหรับแพ็ค exclusive นะครับมีมเอก็ยังอยู่นะครับยังอยู่ไม่ได้เอาออกไปเนาะแล้วก็สำหรับแพ็ค diamond ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่ 4,500 Robux นะครับส่วนวิธีการเริ่มปาร์ตี้นะครับ diamond ก็คืออยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะผมบ๊ายบายครับ